ต่อมานะคะมาดูการคูณการหารเศษส่วนนะคะ ข้อแรก1ส่วน5คูณ3ส่วน4นะคะ การคูณการหารนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ใช้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลย หรือถ้าเราเจอเศษที่ตัดกับส่วนได้เราก็ตัดทอนไปนะคะ ในกรณีข้อนี้เราตัดทอนไม่ได้นะคะ เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเราก็จะได้3ส่วน20ถูกไหม3 1 3 5 4 20 แบบนี้นะคะ ข้อ2คือ2ส่วน3คูณกับ4ส่วน9นะคะ กรณีนี้ก็ตัดทอนไม่ได้นะคะ ดูข้างบนกับข้างล่างนะคะ ว่ามีตัวไหนตัดทอนได้ พบว่าตัดทอนไม่ได้นะคะ ก็เศษคูณเศษไปเลย4 2 8 ส่วนคูณส่วนก็9 3 27 นะคะ ข้อ3 2ส่วน3คูณกับจำนวนเต็ม5เศษ1ส่วน3นะคะ แบบนี้เนี่ยต้องทำให้เป็นเศษเกินซะก่อน5 3 15บวก1เป็น16ส่วน3นะคะ คูณกันให้เรียบร้อยนะคะ16คูณ2 32 3คูณ3เป็น9นะคะ ต่อมาข้อ4นะคะจำนวนเต็ม7เศษ1ส่วน3นะคะ คูณกับลบ1ส่วน11นะคะ ต้องทำจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินซะก่อน7 3 21เป็น22ส่วน3นะคะ ลบกับ1ส่วน11นะคะ โทษนะคะ คูณกับลบ1ส่วน11เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้ลบ22ส่วน33นะคะ แบบนี้สามารถตัดทอนได้ถูกไหม11 2 11 3ได้ลบ2ส่วน3นะคะ มาดูข้อ5นะคะจำนวนเต็มลบ1เศษ13ส่วน27นะคะ คูณกับจำนวนเต็มลบ2เศษ11ส่วน12นะคะ ต้องทำจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินซะก่อนก็ได้27คูณ1นะคะ แล้วบวก13เราก็จะได้ติดลบ40ส่วน27นะคะ คูณกับ2นะคะ คูณกับ12เป็น24นะคะ แล้วเราก็ไปบวกกับ11เราก็จะได้ติดลบ35ส่วน12นะคะ 2ตัวนี้คูณกันนะคะ ใช้แม่2ตัดนะคะ2 6 12 2 2 4 2 0นะคะ2 3 6 2 1 2 0นะคะ จากนั้นไม่มีอะไรตัดได้แล้วเราก็คูณเลยเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้350ส่วนด้วย27นะคะ คูณ3เราจะได้81นะคะ แบบนี้ ต่อมาข้อที่6นะคะ3ส่วน2นะคะ หารกับ 2ส่วน8นะคะเราจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ3ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะเราจะได้2 1 2 2 4 8ตัดทอนได้ก็ตัดนะคะ4 3 12นะคะส่วน2ถูกไหม2ตัดกับ12ได้6นะคะ จำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน3หารกับ2ส่วน5หารกับจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน7นะคะแบบนี้ต้องทำจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ3 1 3บวก1เป็น4ส่วน3หารกับ2ส่วน5หารกับ7 3 21 21บวก3เป็น24ส่วน7นะคะ แบบนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ4ส่วน3นะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ กับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ เราก็ตัดกันได้2 1 2 2 2 4 2 1 2 2 1 2 2 2 4นะคะมีอะไรตัดได้อีกไหมคะไม่มีแล้วถูกไหมคะ7 5 35นะคะส่วนกับ12 3 36เราตอบ35ส่วน36นะคะ ข้อ8นะคะ48ส่วน7นะคะหารกับ6ส่วน49นะคะ48ส่วน7เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะเราก็จะได้6 1 6 6 8 48 7 1 7 7 7 49นะคะเศษคูณเศษ8 7 56นะคะส่วนคูณส่วน1คูณ1ก็ได้1ไม่เขียนก็ได้นะคะข้อ9บอกว่าเป็น จำนวนเต็มลบ3เศษ1ส่วน2นะคะหารกับจำนวนเต็ม3เศษ1ส่วน4นะคะลบกับ15ส่วน26แบบนี้เป็นการผสมกันแล้วนะคะทำจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินก่อน3 2 6เป็น7นะคะลบ7ส่วน2หารกับ4 3 12เป็น13ส่วน4นะคะลบกับ15ส่วน26แบบนี้ก็คิดไปเรื่อยๆนะคะลบ7ส่วน2นะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแบบนี้ลบกับ15ส่วน26นะคะ เราจะได้ตัวนี้2 1 2 2 2 4นะคะ7 2 14ติดลบ14ส่วน13ลบกับ15ส่วน26นะคะจากนั้นการบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันถูกไหมคะถ้าทำส่วนให้เท่ากันเนี่ยเราต้องเอา13คูณ2นะคะคูณ2เราจะได้14 2 28ถูกไหมคะส่วนเนี่ยเป็น26แล้วนะคะลบกับ15นะคะ18กับ10โทษค่ะ ลบ28กับลบ15นะคะเราก็เอามารวมกันถูกไหมเพราะว่าเครื่องหมายเดียวกันนะคะแต่ว่าต้องติดลบได้ลบ43ส่วน26นะคะ ต่อไปข้อ10นะคะจำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน10นะคะลบกับจำนวนเต็ม3เศษ1ส่วน5หารกับ จำนวนเต็มลบ2เศษ2ส่วน3นะคะ เราจะได้ จำนวนค้านะคะก็เปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนนะคะ2 10เป็น20เป็น21ส่วน10ลบกับนะคะ5 3 15บวก1เป็น16ส่วน5หารกับ3 2 6 7 8ได้ลบ8ส่วน3นะคะ21ส่วน10ลบกับ16ส่วน5เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแบบนี้นะคะ8 1 8 8 2 16ตัดกันได้ถูกไหมเราก็จะได้21ส่วน10ลบกับ3 2 6นะคะส่วนด้วยตัวนี้มันน่าจะติดลบเพราะว่าลบคูณ ลบหารบวกก็ได้ลบนะคะ ข้างล่างก็จะเป็น515นะคะเราก็จะได้21ส่วน10นะคะบวกกับ6ส่วน5นะคะเราต้องหาคอรนอระหว่าง5กับ10ก็คือ10ถูกไหมดังนั้นเราก็ดูว่า5คูณอะไรได้10นะคะ5คูณ2ก็เอา2คูณทั้งเศษทั้งส่วนเราจะได้21บวก12ส่วน10นะคะ21บวก12ก็เป็น33นะคะเราส่วน10ต่อมาข้อ12นะคะจำนวนเต็ม5เศษ2ส่วน4หารกับจำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน6นะคะหารกับจำนวนเต็ม7เศษ1ส่วน2หารด้วย3ส่วน7หาร4ส่วน5นะคะ ตัวนี้ตัดทอนก่อนก็ได้นะคะ2 1 2 2 2 4เราก็จะได้5 2 10บวก1เป็น11ส่วน2นะคะลบ หารกับ6 1 6เป็น7ส่วน6นะคะหารกับ7 2 14เป็น15ส่วน2นะคะส่วนด้วย3ส่วน7หาร4ส่วน5นะคะข้างบนนะคะทำให้เรียบร้อยเป็น11ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ส่วนด้วย3ส่วน7นะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะเราก็ตัดทอนกัน2 1 2ตัดได้นะคะนอกนั้นไม่มีอะไรตัดได้แล้วนะคะก็ธรรมดาเลยเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ66ส่วนด้วย7นะคะคูณ15เราก็จะได้105ถูกปะ นะคะแล้วเราก็หารด้วยทั้งหมดก็คือ5 3 15ส่วนด้วย7 4 28นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายหน่อยก็ได้66ส่วน105คูณ28นะคะส่วน15นะคะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนไปเลย66คูณ28ได้1848นะคะส่วนด้วย105คูณกับ15ก็ได้1575นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official LINE และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ